มันยกหมุนตัวได้แล้วเนี่ย อ่ะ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  ไอ้จ้อยกระโดดมันก็จะเอาบ้างเอา เอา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 ยกหน้าเอา เอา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 เหมือนเด็กบ้างเอา ไอ้จ้อยยกหมุนมันก็หมุนแล้วเอา เฮ้ยตูดใครวะไอ้ตูดใครวะ ให้ตูดแกวะให้ตูดแกวะตูดแกวะ เอาวิ่ง วิ่งว่ามาหาดีเหรอ ดีจุ๊บไม่ได้ดีไม่สบาย อ่ะจุ๊บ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 โอ้ ลูกเฉาดีลูกเฉาดี ลูกเฉาดี ดีจุ๊บไม่ได้ดีไม่สบาย เอาวิ่งเลยดิ วิ่งไงจริงปะ วิ่ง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  สวยนักหนาเนี่ยทำเป็นยืนเก๊กนะ ไปได้ดีไป เออ ไปไล่ดิกล้าเปล่า ไล่ดิ วัวก็กลัวม้ามา เอา เอาไอ้มัจฉา ไล่ดิเอาไล่ ไล่เลย เออนั่นแหละไล่ไล่ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อัน อันอันตอนแหลอีกต่างหาก อัน
ใช่ไหมขวัญ เฮ้ย โอ้ขาเป๋เลย
อ้าวไปโดนที่ท่าไหนวะ มาจับสิ เร็วจับได้มันไม่ใช่ทำอะไรมันชอบเด็ก มาเร็ว
ไม่ชอบ
มัจฉาชอบเด็ก จริงๆมาจับสิ
ไม่ชอบ
เร็วลองดูดิเนี่ยอะ ลองหาน้องพลอยสิไปหาไหม ไปหาน้องพลอยดิไป โอ้ยหมูวิ่งนะเว้ยหมูวิ่งหมูวิ่ง มัจฉาไปหาน้องพลอยดิ มัจฉา มานี่เร็ว เอามาฉานี่เร็ว มาเร็วมามาหาดีนี่มาเร็ว มาเร็ว มาเล่นกับน้องพลอยเร็ว เร็ว มาเร็ว วิ่งกันมา มามานี่มา เร็ว น้องพลอยกี่ขวบไปเนี่ยมาฉาขวบกว่าเองเนี่ยตัวใหญ่ๆแล้วน้องพลอย เมื่อไหร่น้องพลอยจะสูงเท่าม้า
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็มา
ไม่เอากลัว
กลัวทำไมไม่ดู หมูกลัวม้า <laughs> มันอยู่นี่แล้วอยู่ในคอกนี่แล้ว กลัวมันทำไม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะแต่เมื่อกี้จะเล่นกับม้า เออ
ไม่อยาก
นี่ไงเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งเล่นกับม้าเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยไอ้จริงๆเนี่ย มันขี้เล่นมันไม่ใช่ทำ มันชอบเล่น มันชอบเล่นกับพี่เขียดนะมันมาหาพี่เขียดเนี่ยไปไปวิ่งเล่นกันไป พากันไปวิ่งไปไปลูกไป ไปมาฉาบไป ไปไปวิ่งเล่นเลย เออไป ออกไปข้างนอกไปลูกไป โอ้หมูเกาะหลังไปไหนไม่ได้เลยดี หมูพลอยเกาะอยู่ข้างหลัง ทะลึ่ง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  เออ ชวนเล่นกันแล้วเอา มาดูลูกน้องนะครับว่ามันจะจับมัจฉาได้ไหม <laughs> ดู ดูว่าจะใส่ขุมมัจฉาได้ไหม <laughs> ดูดูมันหนีอีกแล้ว วนซ้ายวนขวานะครับอันนี้มันหยอกอยู่นะ ดูดูดู ดูดู ไปนู่นเลยโดนใส่ขุมแน่ไม่ต้องมา เอาดิ วัดความสามารถเต่าหน่อยจับมัจฉาได้ไหม มันจะยอมไม่เต่าไหมเดี๋ยวดูนะมันอยากจะเล่นนะครับ เพราะเมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำกันเสร็จไง อาบน้ำเสร็จแล้วมัจฉามันจะเหมือนไก่ชนอ่ะมันจะดีดดิ้นนะ ดูดูดูวนซ้ายวนขวา <laughs> เอาสิลองของหน่อยอ่ะ นี่ เอาเอาพาแม่ตื่นเว้ย นู่นนู่น อันนี้ก็เพิ่งเอาก้านภูไปซ้อมมานะครับอันนี้ เราจะจับมัจฉาใส่ขุมเพื่อที่จะ เอามัจฉาไปตีวง ไม่ตีวงไม่ได้ พลังงานมันเกินดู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 มันกลับตัวนะครับมันกลับปุ๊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 บ เดี๋ยวดูนะ ดูเต่ามันจะเอาอยู่ไหม ดูดู วนนู่นไงวนนู่นไง ดูดูดู ไอเต่าบอกอยู่ดีๆอยู่อยู่อยู่ดีๆกันโดนจ้านี่กะ ดูดู เอา พาแม่ตื่น เอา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  นี่ หยุดได้ยัง ยังยังอีก ยาเนี่ย ไปต้องให้มันเอาให้ได้ ตัว เป็นลูกน้องอยู่กับม้าต้องเอาม้าให้อยู่ ดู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 เท่าแม่แล้วนะครับเนี่ย จะดูต่ำกว่าแม่นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ไว้เล็บเจ้าขวัญได้นะครับเล็บเล็บ ขาหน้าขวัญนะยาวกันพูอยู่เฉย เดี๋ยวดีปล่อยเข้าไป ดีจับพี่มัจฉาก่อน ขอพี่มัจฉาไปตีวงหน่อย พี่มัจฉามันดื้อดูแรงมันเยอะดูดู ดูดู แต่พอมันวิ่งเองนี่ก็ ดูดูดูมันหยอกดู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  มัจฉานะครับมันเป็นฟรีเชียนที่ สายฟรีเชียนจริงๆเนี่ยสามารถที่จะสับขาหลอกได้นะครับโยกซ้ายโยกขวาเหมือน quarter นะครับตอนที่ต้อนวัวนะได้นะครับอ่า อันนี้คือ option เขานะครับ ดู ดู รั้วเนี่ยความจริงอะถ้ามัจฉาจะโดดก็โดดได้นะไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ตอนนี้มันอยากจะหยอกไอ้เตา วันนั้นกลับมามัจฉาอยู่นอกรั้ว ดูไอ้ภูไอ้ภูแท้อะไร นี่มือพ่อมึง นี่นี่นี่ ดู ไอ้เต่าปวดหัวไอ้เต่าเริ่มท้อแท้แล้ว มันไม่ หยุด หยุดก่อนมามัจฉามาดีๆมา เร็ว ต้องให้ดีสั่งเหรอฮะ มานี่ก่อนหยุดมานี่มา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 นี่มาหาดีมา มาดีๆเร็ว เออ ต้องให้พ่อมันสั่งพ่อมันไม่สั่งมันไม่หยุด นี่เปียวว่าหยุดหยุดอะตูเต้แม่นี่มาคล้ายว่า มันไม่ออกคำสั่งนะครับสอนม้ามันฉามันฉลาดจะตายมันก็รู้นะ ไม่บอกให้มันหยุดไงมันก็เลยหยอกนะครับ นี่แหละมัจฉาตัวจริงต้องแบบนี้ ดูดูไซส์มันอะ เดี๋ยวเอาภูสลับเข้าไปเอามัจฉามาวิ่งข้างนอกตีวง เราจะมาดูมัจฉากันนะครับ ว่ามัจฉาจะให้จับง่ายไหมนะครับส่วนก้านภูนะครับก้านภูจะเดินหนีวิ่งหนีนะครับเวลาผมเข้าใกล้ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขาจะรู้ว่าผมจะวิ่งไล่ขับเล่นกับเขานะครับอ่าอันนี้เป็นปฏิกิริยาแล้วมันก็จะไม่ยอมให้อยู่ใกล้ ม้านะครับนอกจากการที่มีสมองดี โดยสายเลือดแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการฝึก ความใกล้ชิดนะครับความรักอันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญ ก็จะทำให้ม้าของเรานั้นน่ารักอ่ะดูไอ้ภูไอ้ภูหนีละ ภู ดูนะมันหนีเห็นไหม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  นี่นะครับเนี่ย มันรู้นะครับไม่ใช่ไม่รู้ เอามัจฉามา เห็นไหมมัจฉาก็ น่ารักเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ขนาดอยู่ในลานกว้างๆแบบนี้นะก็คือไม่มีพันธนาการใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเขาก็จะรู้ว่าเรามาเล่นด้วยนะครับ และสำหรับท้ายคลิปนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าการที่เรามีม้านะครับสมองดีนะครับ ความคิดดีความจำดีนะครับ ผลลบของเขาก็มีนะครับก็คือถ้าใครทำร้ายนะครับฝึกสอนไม่เป็นใช้ความรุนแรงเขาจะจำและเขาจะก้าวร้าวมาก นี่คือสิ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองแต่ว่าเฮ้ยม้าพ่อแม่ต้องดีนะครับ ลูกออกมาดีสมองดีฉลาดนะครับแล้วก็ ฝึกกับเขาไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนนะครับควรหาความรู้นะครับเจ้าของม้าควรหาความรู้ม้าจะได้เก่งนะครับแล้วก็น่ารัก อย่างที่เขามีนิสัยเดิมที่ติดตัวมาอยู่แล้วนะครับก็คือความฉลาด ความขี้เล่นนะครับความ friendly นะครับความเป็นมิตร ก็นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลที่อยากจะฝากไว้ แล้วมัจฉานะครับผมฝึกไว้เนี่ยคือจับนมมัจฉาตั้งแต่เด็กๆนะ ก้านภูนะครับสามารถดูดนมมัจฉาได้นะครับตอนที่หย่านมกับเจ้าขวัญเนี่ยก็คือแยกคอกแยกแม่แยกลูกกันนะครับก็คือก้านภูก็ไปอยู่กับพี่สาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นหนึ่ง option ของมัจฉานะครับมัจฉาเป็นม้าที่รักน้องมากนะครับรักน้องมากแล้วก็เป็นม้าที่ ไม่ดื้อเลยนะครับ ไม่ดื้อเลยนี่ก็คือแบบว่าเวลาสอนอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะจำได้ไวนะครับ อ่า ในกรณีนี้แต่ถ้าเรื่องของป่วนเนี่ยโคตรป่วนนะครับ มันแสบนะครับ มันรู้มาก ก็นั่นแหละ นี่คือ option ของมัจฉานะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้อนม้าเข้าคอกแล้ว เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็กดติดตามแล้วก็ฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ จะได้มีรายได้ให้สามแม่ลูกนี้ อันนี้สำหรับแม่ม้าก็ยังฟิตเปรี้ยอยู่นะครับ อยากเอาไปผสมพันธุ์เหมือนกัน แต่เรื่องโรคระบาดตอนนี้ก็เอาออกไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องปล่อยท้องว่างกันไปก่อน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า